สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้อาจารย์ลืมกดอัด <laughs> เปิดไพ่ไปแล้วนะคะ วันนี้เป็นการอ่านเรื่องราวความรักของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ ลืมกดอัดนะคะ พูดไปเยอะเลยนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ คลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีแบบไทยนะคะ อันนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไพ่อาจจะมีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้ ใครจะดูเป็นดวงส่วนตัว add ไลน์มาได้ค่ะ NHOINA หน่อยแน่นะคะ ใบแรกนะคะ Toxicity นะคะ เหมือนกับเรื่องราวความรักของชาวกันย์ในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ไพ่กำลังให้อาจารย์เล่าเรื่องราวความรักที่มันค่อนข้างมีดราม่านะคะ ความรักที่อาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ เพราะว่า toxic relationships can drain your energy and self-worth นะคะ มันเป็นของพลังงานของความรักที่สร้างความเจ็บปวดให้กับคุณนะคะ สร้างความขมขื่นให้กับคุณมากๆนะคะ จนบางทีคุณรู้สึกว่า คุณค่าในตนเองมันลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะคะ แต่คุณก็ไม่สามารถตัดใจได้ เพราะว่าพลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานของ Twin Flame นะคะ Magnetic นะคะ เขามีพลังงานดึงดูดคุณมากมายมากๆนะคะ จนคุณไม่สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้นะคะ คุณไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่โดยที่ขาดเขาได้นะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่า ยอมที่จะทนทุกอย่างเพื่อรักษาความรักนี้ไว้ ไม่ว่ามันจะเจ็บปวดนะคะ ไม่ว่ามันจะ toxic สักแค่ไหนก็ตามนะคะ เหมือนเขาเข้ามาทำให้คุณได้ตื่นรู้ เข้ามาทำให้คุณได้เห็นถึงอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นด้านมืดของความรักนะคะ ในขณะเดียวกันมันก็มีด้านที่สว่างไสวนะคะ เหมือนกับความรักครั้งเนี้ยมีทั้งทุกข์แล้วก็มีทั้งสุขนะคะ สุขก็สุขสุดๆ ทุกข์ก็ทุกข์สุดๆมากๆนะคะ หรือก่อนหน้านี้เขาเคยดีกับเรามากๆ แต่ตอนเนี้ยเขาเปลี่ยนไปเขาสร้างความเจ็บปวดให้กับเราก็ได้นะคะ แต่คุณก็เหมือนกับยังมีความหวังว่า คุณจะทำให้เขากลับมาเป็นคนที่แสนดีของคุณเหมือนเดิมนะคะ หรือเป็นคนที่แสนดีของคุณยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ คุณก็เลยยังทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic ตรงนี้นะคะ ชาวกันย์ dressing up นะคะ ขอดูใบ ที่ 3 หน่อยนะคะ An opportunity to dress up and party นะคะ fun times ahead เหมือนกับคุณพยายามทำชีวิตของคุณเนี่ยให้ happy ให้มีความสุขนะคะ เหมือนกับตอนนี้คุณพยายามที่จะไม่จมกับความทุกข์แล้วนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีดราม่า มันจะมีเรื่องราวอะไรที่มันร้ายๆเข้ามาในความรักของคุณนะคะ แต่เหมือนกับคุณพยายามที่จะกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ ต่อให้มันเจ็บปวดแค่ไหนนะ เหมือนกับชาวกันคุณพยายามที่จะทิ้งความเจ็บปวดตรงนั้นนะคะ หันมาสนุกหันมาแบบว่า ทำอะไรที่มันดีต่อคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้าสังคมมากขึ้น ออกจาก safe zone ของตัวเองนะคะ หันมาแบบ ให้สิ่งดีๆกับตัวคุณเองบ้างนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณจะรู้สึกว่าพลังงานของความ toxic ตรงเนี้ยมันทำให้คุณรู้สึกคุณค่าในตัวเองลดน้อยลงนะคะ หรือใครที่อาจจะไม่ค่อยได้ติดต่อกับเพื่อนกับสังคมของตัวเองนะคะ ก็พยายามที่จะกลับมาติดต่อกับ สังคมที่เขารักแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนคุณพยายามหา balance ในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ เหมือนคุณก็ยังรักเขาอยู่ แต่คุณก็เหมือนกับว่าจะต้องรักตัวเองให้มากขึ้นด้วยนะคะมันเป็น เหมือนกับ การเริ่มต้นที่ดีนะคะ ในการที่ชาวกันจะ กลับมารักตัวเองบ้างนะคะ ให้เวลากับตัวเองบ้างนะคะ ไม่ใช่ทุ่มเททำเพื่อเขา เพียงอย่างเดียวนะคะ <laughs> เต็มร้อยก็หมดไม่ได้นะ อันนี้อาจจะให้เขาแค่50คุณกลับมาเป็นตัวของตัวเอง50มันเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูในพลังงานของ ไพ่ทาโร่อีกไพ่ออราเคิลอีกชุดหนึ่งนะคะ Release your ex นะคะ โอ้โห The time has come to clear your energy นะคะ หรือคุณรู้สึกว่า ถ้า คุณได้มีความเป็นตัวของตัวเอง ได้มีชีวิตของตัวเองแล้วนะคะ แล้วมันใช่นะคะ คุณจะสามารถตัดใจกับเขาได้นะคะ คุณก็จะเหมือนกับพยายามที่จะลืมเขาไปปลดปล่อยความเจ็บปวดตรงนี้ไปนะคะ เหมือนมันเป็นจุดตรงกลางระหว่างการที่คุณกำลังจะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ ขาข้างหนึ่งยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะคะ ขาข้างหนึ่งพยายามที่จะก้าวออกมานะคะ จาก toxic relationship ตรงนี้ Very soon <laughs> โอ้ Clearly decide what you want so that it's come to you now พลังงานของชาวกันกลับมาแล้วนะคะ คุณกำลังจะเคลียร์ใจตัวเองได้นะคะ ในอีกไม่ช้านี้หรือภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณกลับมารักตัวเองได้มากขึ้นนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนี่ย มันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ขอดูต่อกับอีกหนึ่งใบนะคะ Children โอ้ หรือว่าที่คุณทนอยู่เนี่ย เพราะว่าบางคู่อาจจะมีลูกร่วมกันแล้ว เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะคะ คุณก็เลยพยายามทนทุกอย่างเพื่อลูกที่คุณรักมาตลอดนะคะ แต่ถึงเวลาเนี้ยลูกอาจจะเริ่มโตขึ้นแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่การอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic แล้วทำให้ลูกต้องมารับรู้ความทุกข์ของพ่อแม่ความสัมพันธ์ที่มันย่ำแย่ในครอบครัวแล้วลูกแบบอาจจะซึมเศร้าอาจจะรับรู้พลังที่ไม่ดีนะคะ มันอาจจะดีกว่าถ้าเหมือนกับ คุณสองคนอาจจะยังดูแลลูกร่วมกันนะคะ แต่ว่าในความสัมพันธ์ที่เป็นส่วนตัวเนี่ยอาจจะเหมือนกับแยกกันออกมาก็ได้นะคะ มันเป็นพลังแบบนี้ที่ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวขอดูต่อนะชาวกันนะคะ กับเรื่องราวจากไพ่ทาโร่ก่อนนะคะ ขอดูเรื่องราวความสัมพันธ์ของชาวกันจากไพ่ทาโร่ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะ เด็กถือดาบค่ะ เดือนที่ 11 ของปีแล้วนะคะ ชาวกัน ว้าว 1ไม้เท้านะคะ เหมือนคุณอยากเริ่มต้นใหม่นะ มีไพ่ของ4ดาบ ดูกันต่อนะคะ มีเด็กถือดาบ พลังงานของชาวลัคนาราศีธาตุลมนะคะ กุมมิถุนตุลนะคะ 1ไม้เท้า 4ดาบ แล้วก็6ดาบนะคะ เดอะมูน โอ้ มันมีความเศร้าแฝงอยู่นะคะ ในความทุกข์ ในความรักครั้งนี้มันมีความทุกข์แฝงอยู่ 3ถ้วยค่ะ The Sun นะคะ 10ถ้วย ราชินีเหรียญค่ะ พลังงานของชาวกันนะ หรือชาวธาตุดินด้วยกันนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็อัศวินดาบค่ะ เรื่องราวความรักของชาวกันตรงนี้นะ จะรู้สึกว่า มันเหมือนกับในความสัมพันธ์ของคุณตรงนี้ มันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันสะสมมานานแล้วนะคะ แล้วเหมือนกับคุณน่ะอยากที่จะให้มีการปรับตัวเข้าหากันนะคะ อยากปรับปรุงในความสัมพันธ์นะ แต่เหมือนกับ คุณรอคอยมาเนิ่นนานแล้วนะคะ 4ดาบนะคะ พยายามปรับตัวเข้าหาเขาแล้ว แต่เหมือนกับเขาก็ยังถือดาบใส่เรานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยนะคะ กว่าเรามากๆนะคะ เด็กถือดาบหรือเป็นคนที่อายุมากกว่าหรือเท่ากันกับเรา แต่ว่ามีความดื้อรั้น มีทิฏฐิมานะสูงนะคะ ไม่ฟังเหตุผล ไม่ฟังอะไรนะคะ หรือต่อต้าน against กับคุณมากๆ ทำตัวเป็นปรปักษ์กับคุณมากๆนะคะ ชาวกัน จนคุณรู้สึกเหนื่อยใจมันถอดใจมากๆนะคะ เนี่ย 6 ดาบเหมือนคุณรู้สึกว่า ถอยแล้วนะคะ ต่อให้ความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักทางไกล หรือเป็นคู่รักที่ใช้ชีวิตที่อยู่ด้วยกันด้วยที่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันเศร้าเหลือเกินนะคะ พลังงานของ The Moon นะคะ เหมือนกับคุณจมอยู่กับความทุกข์มานานมากๆนะคะ จนเหมือนกับเพื่อนฝูงครอบครัวคนที่คุณรักเนี่ยพยายามที่จะดึงคุณออกมานะคะ จากความทุกข์จากความเศร้าความเสียใจตรงนั้นนะคะ แล้วเหมือนในเดือนพฤศจิกายนนี้ ชาวกันเองนะคะ คุณกำลังยอมรับความช่วยเหลือจากเพื่อนจากครอบครัวจากคนที่คุณรักแล้วนะคะ พลังงานตรงนี้เหมือนกับมันมีทางออกอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า ถ้าเกิดความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มันไม่สามารถที่จะไปถึงจุดที่ปรับตัวเข้าหากันได้แล้ว คุณ ทำเพื่อเขามามากแล้ว คุณพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขามามากแล้วนะคะ คุณก็อยากที่จะให้จบกันด้วยดีจากกันด้วยดีนะคะ หรือ10ถ้วยก็คือยังรักษาความสัมพันธ์ระหว่างความเป็นพ่อแม่ลูกนะคะ ความผูกพันกัน หรือถ้าเกิดเลิกกันแล้วก็คือยังเป็นเพื่อนกันได้นะคะ อารมณ์แบบเนี้ยเหมือนกับคุณคิดเรื่องนี้มานานมากๆแล้วนะคะ 4ดาบ แต่เหมือนกับคุณยังทำไม่ได้สักที คุณยังใจอ่อน คุณยังไม่สามารถที่จะแข็งใจแล้วเดินออกมาจากเขาได้สักทีนึงนะคะ มันก็เลยทำให้คุณยังจมอยู่กับความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะคะ จมอยู่กับความเศร้านะคะ จมอยู่กับน้ำตามากๆเลยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะนอนร้องไห้ตลอดเลยนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เหมือนเขาก็ยังไม่เข้าใจคุณอยู่ดีนะคะ อัศวินดาบคนนี้นะคะ เขาอาจจะพยายามบังคับให้คุณทำอะไรตามใจเขานะคะ ตามสิ่งที่เขาเห็นว่าดีมากๆ จนคุณรู้สึกมันอึดอัด มันคับข้องใจไปหมดนะคะ ขอดูต่อนะกับเรื่องราวความรักของชาวกันตรงนี้ Wheel of Fortune ค่ะ สามไม้เท้าค่ะ 8เหรียญ โอ้ Tower ด้วย <laughs> Judgment ค่ะ 9เหรียญค่ะ 6เหรียญนะคะ 7เหรียญค่ะ ขออีก1ใบ เหรียญมาเต็มเลยนะชาวกัน 4เหรียญนะคะ เหมือนกับในความสัมพันธ์นี้นะคะ ชาวกัน คุณเองเนี่ย คุณเหมือนกับ อดทนมามากๆนะคะ แล้วในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนี้ เหมือนกับมันมีทางออกอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณรอมานานแล้วนะคะ รอจังหวะ รอโอกาสมานานแล้วนะคะ ที่มันจะหมุนวนกลับมานะคะ ให้คุณได้มีจังหวะที่เหมือนกับ มันอาจจะมีความขัดแย้งอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ความไม่เข้าใจปัญหาอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะ แต่ไอ้เจ้าปัญหาที่มันหนักๆ มันหนักหนาสาหัสนะคะ หรือมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายนี่แหละ ที่มันจะทำให้คุณเหมือนกับระเบิดลงนะคะ คุณรู้สึกว่าไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะคะ Tower นะคะ แตกเป็นแตก หักเป็นหักนะคะ เหมือนกับจบกันไปเถอะนะคะ หมดเวรหมดกรรมแล้วนะคะ Judgment นะคะ พร้อมที่จะเดินออกมาเป็นคนโสดแบบสวยๆหล่อๆแล้วนะ เหมือนกับคุณต้องให้โอกาสตัวเองบ้างนะคะ รับความปรารถนาดีจากคนอื่นบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะยังรักยังผูกพันกับคนรักของคุณอยู่นะ แต่เหมือนกับมันก็ยังเป็นความรู้สึกที่คุณพยายามที่จะ เก็บเอาไว้ในใจนะคะ ความรักก็คือส่วนหนึ่งแต่ในเรื่องของชีวิตที่คุณต้องการอิสระมันก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ นี่ก็เลยเป็นเหตุที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะยังให้ความช่วยเหลืออะไรบางอย่างกับเขา ให้ความเป็นเพื่อนกับเขานะ แต่ว่าขอออกมานะคะ รักตัวเองให้มากกว่าเดิมนะคะ ขอออกมามีชีวิตที่เป็นของตัวเองนะคะ 9เหรียญน่ะ เป็นโสดแบบหล่อๆสวยๆนะคะ ทำอะไรที่คุณรักอยู่กับน้องหมาน้องแมวนะคะ อยู่กับกลุ่มเพื่อนที่แบบว่าเขารักคุณมากๆก็ได้นะคะ ขอดูอีกนิดนึงนะคะ เรื่องราวความรักของชาวกัน Chariot ค่ะ ความรักของคุณอาจจะเป็นรักทางไกลได้นะ 5ถ้วยค่ะ 7ดาบ 9ดาบค่ะ 10เหรียญนะคะ เหมือนเขาจะยอมไม่ได้นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลนะคะ ต่างจังหวัดต่างชาตินะคะ เหมือนกับเขารู้สึกเศร้าเสียใจนะ ถ้าคุณจะจากเขามานะคะ เหมือนกับไม่เห็นโลงศพ ไม่หลั่งน้ำตานะ กับคนคนนี้นะคะ พอคุณจะจากเขามาแล้วนะคะ 5ถ้วยเขากลับรู้สึกผิด เขากลับรู้สึกเสียใจนะคะ เขากลับรับรู้ได้ถึงสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณ แล้วพยายามที่จะกลับมาง้องอนคุณให้กลับไปอยู่เป็นครอบครัวนะคะ เป็นแฟน เป็นคนรักกันเหมือนเดิมนะคะ 10เหรียญ คุณจะกลับไหมเนี่ย <laughs> ชาวกัน ยังไงดีนะคะ ความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นลักษณะความรักที่เหมือนกับว่า คุณอาจจะไม่เคยทำให้เขาแบบ รู้สึกสูญเสียแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า <laughs> นะคะ The Star ค่ะ 5เหรียญ เดท โอ้โห ไพ่ อะหน่อยแน่ ไพ่อันนี้ตอบชัดมากว่าเดทค่ะ 5ไม้เท้านะคะ 2ดาบนะ เหมือนกับ ความเป็น5เหรียญกับ The Star นะคะ เขาอาจจะพยายามมาเสนอ option มาให้คำมั่นสัญญาอะไรบางอย่างนะคะ ที่อาจจะทำให้ดูแบบเป็นความหวังที่สวยหรูดูดีนะคะ เขาจะทำนู่นทำนี่ให้กับคุณ ทำสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ให้ในสิ่งที่คุณอยากได้นะคะ แต่เหมือนกับว่า คุณรู้สึกว่าเท่าที่ฟังเขาพูดมานะคะ 2ดาบอะมันไม่น่าที่จะเป็นจริงได้ เขาไม่น่าที่จะทำอย่างนั้นได้ เพราะว่าถ้าทำได้ก็คงทำให้คุณนานแล้วนะคะ เพราะนั้นเหมือนกับมันหาข้อสรุปไม่ได้นะคะ จะทำแบบนี้เมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวก็ยึกยัก เดี๋ยวก็ไม่ทำให้สักที เพราะนั้นสุดท้ายนะคะ คุณก็เลยตัดสินใจจบดีกว่านะคะ ขอมาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ของคุณเองนะคะ ชาวกันนะคะ เดี๋ยวดูพลังฝั่งของเขาซิแล้วเขายังไงนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อย สี่ดาบ เหมือนเขามีดราม่านะคะ 5ดาบ เด็กถือเหรียญค่ะ อาจจะเรียกคุณเบบีหรือเปล่า <laughs> มาเป็นเด็กถือเหรียญ เหมือนกับเขาพยายามที่จะให้เวลาคุณนะ เขาอาจจะบอกคุณว่าตอนเนี้ย 5ดาบคุณยังโกรธเขาอยู่ คุณไม่ฟังเขานะคะ เดี๋ยวให้เวลาผ่านไปก่อนนะคะ คุณจะรู้สึกได้นะคะ สิ่งดีๆ ความผูกพันที่เขามีให้คุณนะคะ คุณอาจจะอยากกลับไปหาเขาก็ได้นะ เหมือนเขาพูดเหมือนกับเขาเป็นฝ่ายถูกมากๆ มีไพ่ของ Tower ค่ะ 7เหรียญ ราชาเหรียญ เด็กถือถ้วยค่ะ เหมือนกับเขาอาจจะพูดถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ว่าเขาจะพยายามแก้ไขนะ Tower 7เหรียญนะคะ หรือเขาอาจจะพยายามมาเปย์คุณนะคะ มาพูดดีมาทำดีกับคุณนะคะ หรือบางคนอาจจะแบบเด็กถือถ้วยอ้างลูกนะคะ อ้างลูกมาบังหน้าเพื่อให้คุณไม่เลิกกับเขานะคะ เหมือนกับเขาพยายามยื้อไว้นะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังรักคุณอยู่ไหม เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะว่า เขายังรักคุณอยู่ไหมนะชาวกัน 5ไม้เท้า 7ไม้เท้าค่ะ 8ถ้วย 10 ดาบ ทำไมไพ่ความรักไม่ขึ้นเลยนะคะ เหมือนกับคนคนนี้ เขาอาจจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าไม่เห็นความสำคัญของคุณนานแล้วนะคะ เหมือนตอนที่คุณอยู่กับเขาอะเขาก็ไม่สนใจไม่ละเลยไม่เอาใจใส่กับความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นะคะ แต่เหมือนกับเขาพยายามที่จะยื้อไว้ เพราะว่าการมีคุณอยู่ในชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งดีมันเป็นผลดีกับเขานะคะ หรือเขาได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่าง จากการที่คุณแบบคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคอยดูแลเขาก็ได้นะคะ อารมณ์แบบเนี้ย ไม่มีไพ่ความรักขึ้นนะอาจารย์ขออภัย ขอดูความรู้สึกของชาวกันบ้างนะคะ แปดไม้เท้าค่ะ ตรงนี้เป็นดวงรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ไพ่มีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้ค่ะ แปดไม้เท้า The Star 6ถ้วย เดท ทำไมดูเหมือนกับชาวกันนะคุณรักเขานะคะเนี่ย แปดไม้เท้าคุณรักเขาคุณผูกพันกับเขามากๆ คุณเคยแบบทุ่มเททั้งชีวิตให้เขามากๆเลยก็ได้นะคะ The Star นะคะ เหมือนกับก่อนหน้านี้คุณรักเขาคือรักเขาคนเดียวเขาเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจของคุณเลยนะคะ ถึงแม้ว่าความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่มีความแตกต่างเรื่องของอายุเชื้อชาติศาสนาอะไรก็ตามนะคะ แต่เหมือนกับสุดท้ายมันเจ็บปวดมากนะคะ คือเหมือนกับ ความอดทนของชาวกันน่ะสิ้นสุดลงจริงๆนะคะ แล้วมันทำให้มันเจ็บจนมันหมดใจนะคะ หมดใจก็คือขอจบดีกว่านะคะ จบทั้งที่ยังรักด้วยนะ ดูสิ6ถ้วยขึ้นมากับเดทนะคะ จบทั้งที่ยังรักนะคะ แต่ฉันขอมีชีวิตใหม่ดีกว่า ฉันไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแบบ toxic แบบนี้อีกต่อไปแล้วนะคะ นะ เหมือนกับว่า คือมันเจ็บถึงที่สุดแล้วนะคะ ถึงจบนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ชาวกันนะคะ เดี๋ยวดูให้นะคะ จบแล้วจะเป็นยังไงต่อนะคะ ชีวิตของชาวกัน <laughs> วันนี้เจาะลึกให้นะคะ ดวงความรักของชาวกันนะคะ 1ดาบค่ะ โอ้ แน่วแน่มากนะคะ 1ดาบ 9ถ้วยค่ะ Empress เด็กถือดาบนะคะ The Moon สองไม้เท้าค่ะ สามถ้วยค่ะ อัศวินดาบ Devil นะคะ ราชาไม้เท้าค่ะ เหมือนกับ ชาวกันเองนะคะ หลังจากที่คุณตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าจบอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีคำตอบที่เป็นอย่างอื่น ไม่มีคำพูดที่เป็นอย่างอื่นแล้วนะคะ ตัดใจแล้วนะคะ คุณจะมีทางเลือกมีทางออกของชีวิตมากขึ้นนะคะ คุณจะมีอิสระในการที่จะสร้างสรรค์ชีวิตของคุณนะคะ เหมือนกับแฮปปี้ล้านลา มีความสุขอย่างที่ไม่เคยมีความสุขแบบนี้มานานแล้วนะคะ หลายคนน่าจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ แต่ระดับของ Empress Emperor เนี่ย ชาวกันคุณจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้เลี้ยงลูกนะคะ ดูแลครอบครัวนะคะ ดูแลชีวิตของคุณให้ดีมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่รามือไม่เลิกลานะคะ อาจจะพยายามกลับมาทักทายนะคะ หรือมาทวงความเป็นเจ้าของเนี่ยเป็นระยะระยะที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้านะ ทำให้คุณรู้สึกแบบแย่ๆอยู่บ้างนะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะแบบ วางแผนชีวิตของคุณต่อไปนะคะ ให้ได้ดีที่สุดนะ เพื่อนคุณนะคะ ครอบครัวคนที่คุณรักนะคะ 3ถ้วยเข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร เขาจะเข้ามาสนับสนุนคุณมากๆนะคะ แต่คนรักของคุณอาจารย์ว่าเขาร้ายนะ เดวิลนะคะ อาจจะยังมีการตามหึงตามหวง โดยเฉพาะเมื่อราชาไม้เท้านะคะ มีคนที่อาจจะเป็นราชาหรือราชินีไม้เท้าพยายามเข้ามาในความสัมพันธ์นะ ซึ่งคนคนนี้เขาอาจจะดูเป็นคนที่อาจจะวัยใกล้เคียงกับคุณ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีเหตุผลพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่อาจจะขอเข้ามาเป็นตัวเลือกของชาวกันนะคะ แต่อาจจะเหมือนกับว่าอาจจะถูกกันซีนจาก แฟนเก่าของคุณอยู่นะคะ เพราะนั้นเหมือนกับชาวกันนะคะ คุณน่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดพลังงานเก่าๆยังมารบกวนนะคะ ก็ตั้งรับนะคะ เพื่อนจะช่วยได้นะคะ หลายๆคนที่คุณรักเนี่ยจะช่วยอยู่เคียงข้างคุณได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ ความเป็นสามถ้วยคือชาวกันคุณพยายามพูดดีกับเขานะ คนเก่าที่อาจจะพยายามเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของคุณ คุณพยายามพูดดีกับเขาอะนะ เหมือนอยากจบให้มันสวยที่สุดน่ะนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูซิว่าสุดท้ายเขาจะรามือจากคุณไหมนะคะ Devil ตรงนี้ Wheel of Fortune ค่ะ โอ้โห Justice นะคะ 9 เหรียญ หลังจากที่นะคะ คือบางคู่เลิกกันแบบเป็นทางการ บางคู่อยากขาดกันนะคะ ตามกฎหมายนะคะ แบ่งเงินแบ่งทรัพย์สินแบ่งอะไรไปแล้วนะคะ Wheel of Fortune นะคะ เหมือนกับเขาก็จะค่อยๆหายไปจากชีวิตของคุณในที่สุดนะคะนะคะ ดีใจด้วยนะชาวกันนะคะ ยังไงก็ขอให้เป็นเรื่องราวความรักที่ชาวกันกลับมามีรอยยิ้มมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ แล้วอย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Super Thanks หรือเขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนในทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ